สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลจากโควิด -19 ค่ะ ติดตามได้จากคุณปุณธนิตาวากดวน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ปัจจัยถวายแด่พระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั่วประเทศ พระราชปริยติกวี ศาสตราจารย์ ดร.อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ถวายพระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยศูนย์ควบคุมและป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของมจร.อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นร่วมกับคณะผู้มีจิตศรัทธาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งประชาชน ในโอกาสนี้พระราชปริยติกวี ศาสตราจารย์ ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ด้วย พระเมธีธรรมาจารย์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนากล่าวรายงานถึงการจัดตั้งศูนย์โรงทาน ช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อสนองนโยบายมหาเถระสมาคม เพื่อเป็นการบริหารวิชาการแก่สังคม และเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและประชาชน ในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคถุงยังชีพจำนวน 2,000 ถุง ข้าวสารอาหารแห้ง วัตถุดิบเครื่องปรุงอาหาร และปัจจัย โดยได้เริ่มดำเนินการนำร่องในพื้นที่ภาคกลางก่อน และจะขยายไปยังภาคอื่นๆต่อไป ช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย พระเทพปวรเมธี รองศาสตราจารย์ ดร.รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร ประธานคณะกรรมการศูนย์ควบคุมและป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีการกำหนดมาตรการในการดูแลพระนิสิตในมหาวิทยาลัยแห่งนี้จำนวน 400 รูป เว้นระยะห่างเพื่อควบคุม มีการคัดกรองบุคคลที่เข้ามาในมหาวิทยาลัย มีการกำหนดนโยบายการทำงานที่บ้าน โดยใช้การทำงานผ่านระบบออนไลน์ จัดการเรียนการสอนออนไลน์เต็มรูปแบบต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ลดค่าธรรมเนียมการศึกษาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และให้นิสิตทำงานช่วยเหลือสังคม พร้อมมีค่าตอบแทนให้ด้วย
โดยมหาวิทยาลัยได้ กำหนดมาตรการ ดูแล พระนิสิตซึ่งอยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ประมาณเกือบ400 รูป แล้วก็ได้กำหนดมาตรการการอยู่ร่วมกันเว้นระยะห่างเพื่อ ควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในส่วนของผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยนั้นมหาวิทยาลัย ได้กำหนดนโยบายหรือมาตรการให้ทำงานที่บ้าน ก็คือ work from home โดยใช้ การ ทำงานผ่านระบบ โซเชียลเทคโนโลยีก็คือออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนการประชุม ใช้ระบบออนไลน์เต็มรูปแบบ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้มีมาตรการช่วยเหลือนิสิต ก็คือลดค่าธรรมเนียม ตามนโยบายของกระทรวงตามนโยบายของภาครัฐที่กำหนดให้มีการลดค่าธรรมเนียมผู้ที่เกี่ยวนิสิตที่ได้รับผลกระทบ มหาวิทยาลัยได้ประกาศลดค่าธรรมเนียมแก่นิสิตระดับปริญญาตรีทุกชั้นปี ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั้น 50% ตลอดปีการศึกษา ส่วนนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรปกติลด 20% หลักสูตร ภาคพิเศษลด 15% นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือนิสิตด้วยการ มอบทุนการศึกษาปกติมหาจุฬามอบทุนการศึกษาจะเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้จะได้ หาทุนมามอบให้แก่นิสิตเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของนิสิตเพิ่มมากขึ้น
สำหรับการเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่สำนักงานใหญ่ในครั้งนี้ เริ่มดำเนินการที่ภาคกลางก่อน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาคเหนือที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม และภาคใต้ วิทยาลัยสงฆ์สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เรื่องการตั้งศูนย์เนี่ยนะ มหาวิทยาลัยได้ตั้งศูนย์ ควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผู้บริหารครูบาอาจารย์นะของมหาจุฬาร่วมลงขันก่อน ท่านอธิการบดีรองอธิการบดีผู้บริหารเนี่ยได้สละ เงินเดือนนะ เงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆรูปละ2 เดือน3 เดือนหรือ1 เดือนก็แล้วแต่เนี่ยเอาเป็นทุนเริ่มต้นก็เรียกว่าที่มาแจกวันนี้ก็คือ กองทุนสำหรับช่วยเหลือเป็นการเฉพาะ แล้วพอมหาจุฬาเริ่มตั้งกองทุนขึ้นมาเนี่ยก็มีญาติโยมสาธุชนรวมทั้งพระเถรานุเถระเนี่ยได้มาร่วมบริจาคสนับสนุน ทั้งในส่วนของ เงินหรือปัจจัยและในส่วนของข้าวของเครื่องใช้ ก็ เรียกว่าทยอยมาบริจาคมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่วังน้อยเนี่ยเพียงพอต่อการใช้แต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะระดมทุนเพื่อไปช่วยสังคมคือชาวบ้านมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ ท่านทั้งหลายถ้ามีกุศลศรัทธาจะมาร่วมกับมหาวิทยาลัยในการช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็สามารถบริจาคได้ที่มหาวิทยาลัย ที่วังน้อยแห่งนี้นะสามารถติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์และก็บัญชีที่จะขึ้นข้างล่าง